ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดสัมมากรเมืองเอกนะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิครั้งที่ 10 แล้วนะครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกและอร่อยแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ เชฟประจวบนิรังสรรค์คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์เชฟกวินจงเลิศเจษฎาวงศ์เปิดไปครับแกงเผ็ดกับข้าวหน้าไก่แดง ต้มข่าไก่กับผัดพริกแกงไก่ใส่สับปะรดไก่แดงย่าง toast มัสมั่นเชดดาร์ชีสมัสมั่นไก่กับมักกะโรนีต้มข่าไก่ Let's go
เอาละครับผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของเรานะครับ มีชื่อว่าคุณนทีอิฐทอง ได้รับโจทย์เป็นแกงเผ็ดและข้าวหน้าไก่แดงล่ะครับสองเมนูนี้น่ากินเลย และตอนนี้นะครับกำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วนะครับ หลังจากที่คุณนทีซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลือกทำเมนูข้าวหน้าไก่แดงกันก่อนเลย เริ่มจากผัดสะโพกไก่หั่นชิ้นให้พอสุก ตามด้วยเห็ดหอมแช่น้ำหั่นเต๋า ผัดต่อให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ผงหมักปรุงรสไก่แดงตราโกกิซูเชฟนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่าแล้วก็น้ำมันงานิดหนึ่ง ผัดให้เข้ากันแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำและผัดให้เข้ากันอีกครั้งจนส่วนผสมเดือดและข้น เสร็จแล้วก็ปิดไฟจัดใส่จานเสิร์ฟ รับประทานคู่กับข้าวหอมมะลิหุงสุก โรยหน้าด้วยงาขาวคั่วและพริกชี้ฟ้าเขียวหั่นแว่น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูข้าวหน้าไก่แดง และคุณนทีก็เริ่มทำอีกหนึ่งเมนูเลยก็คือเมนูแกงเผ็ดนะครับ เริ่มจากเทน้ำลงในภาชนะ ตามด้วยผงแกงเผ็ดตราโกกิซูเชฟ แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟ คนจนเดือดตามด้วยอกไก่หั่นชิ้น ต้มต่อจนเริ่มสุกนะครับ ใส่มะเขือเปราะมะเขือพวง ใบมะกรูด ใส่ใบโหระพา และพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบต้มต่อจนผักสุกอีกครั้ง แล้วก็ปิดไฟจัดใส่ภาชนะเสิร์ฟตกแต่งด้วยช่อโหระพาและพริกชี้ฟ้าแดง เอาละครับ ตอนนี้ทั้งสองเมนูของคุณนทีก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วนะครับ
แกงเผ็ดกับข้าวหน้าไก่แดง คุณนที
ก็จานแรกนะครับข้าวหน้าไก่แดงนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นสะโพกนะครับสะโพกจะมีความนุ่มนะครับ จะเสิร์ฟคู่กับพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับ เพื่อเอาไว้ตัดเลี่ยนของข้าวหน้าไก่แดงครับ
ครับ
เมนูถัดมาก็จะเป็นแกงเผ็ดไก่นะครับ มีความเผ็ดแล้วก็รสชาติกลมกล่อมหอมเครื่องแกงแบบไทยๆครับ
คณะกรรมการครับเชิญครับ
สำหรับ 2 เมนูนี้นะครับก็อร่อยมากนะครับรสชาติลงตัวนะครับ
ครับ
แกงเผ็ดก็ครบเครื่องนะครับ
ครับ
ไม่เผ็ดโดดจนเกินไปนะครับ ส่วนข้าวหน้าไก่ก็อร่อยลงตัวดี
ก็ขอยอมรับนะอันนี้ไก่แดงที่เป็นข้าวไก่แดงได้ชิมอร่อย แล้วก็ส่วนแกงเผ็ดนี่ก็รสเผ็ดของพริกแกงจัดจ้านเข้มข้นด้วย
แกงเผ็ดแบบต้นตำรับเลย เผ็ดจัดจ้านอันนี้อร่อยมาก ส่วนอันนี้ผมประทับใจมาก เพราะว่าข้าวหน้าไก่ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยมาเป็นข้าวหน้าไก่แดง แต่ยังมีกลิ่นอายของแบบกลิ่นน้ำมันงานิดๆมีเห็ดหอมมีโรยงาลงตัวมากแล้วแบบรสชาติกลมกล่อมทานง่ายจริงๆครับ
ครับ และนี่คือ2เมนูสุดท้ายจากคุณนที
เอาละครับคุณผู้ชม และก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับ ที่เราจะทราบผลกันว่าเมนูไหนที่อร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด เริ่มกันที่อันดับที่ 4 นะครับ คุณวีนากับเมนูมัสมั่นไก่และมักกะโรนีต้มข่าไก่นั่นเองครับ และอันดับที่ 3 คุณพิชยากับเมนูไก่แดงย่างและโทสต์มัสมั่นเชดดาร์ชีสล่ะครับ และก็มาถึงอันดับที่ 2 คุณทิติรัตน์กับเมนูต้มข่าไก่และผัดพริกแกงไก่ไส้สับปะรด และแน่นอนนะครับคุณผู้ชมเมนูที่อร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือคุณนทีอิฐทองกับเมนูแกงเผ็ดและข้าวหน้าไก่แดงล่ะครับ คุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้า เราจะมีภาพบรรยากาศสนุกๆของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิครั้งที่ 11 มาฝากกันนะครับ ครั้งนี้จะไปกันที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ ครั้งนี้จะมาในรูปแบบของศึกแชมป์ชนแชมป์และมาลุ้นกันนะครับว่าแชมป์แต่ละท่านจะได้รับโจทย์เป็นเมนูอะไร และแชมป์ท่านไหนจะทำอาหารได้ทันเวลา และอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ